The hill, bringing darkness from above. But if you close your
Hello ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ทับทะเลเกมมิ่ง
เฮล ชิต Hello เจอกันตอนนี้กับช่วงนี้เกมสั้นนะครับซีเราจะมา
Elemented
เล่นไหมครับเออเป็นเล่น
Parkour
parkour map กันนะครับ ซึ่งมันก็หัวร้อนเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยโคตรจะหัวร้อน ด่านด่านแอร์ที่มันมีเห็นนะ
ด่านแอร์นี่มัน เป็นด่านที่ยากมากที่สุดแล้วว่าด่านนี้แล้วด่านไฟแล้วค่อยด่าน water แล้วค่อยด่านแอร์มั้ง
อืม
เพราะด่าน earth กับไฟมันง่าย
มันน่าจะเป็นด่าน Fire Earth แล้วก็เป็น Water แล้วก็เป็นอันนี้
ไม่ เรียกว่า Earth Fire
เออใช่ เล
เพราะ Earth มันง่ายกว่า
เลแล้วด่าน Water เราเป็นคนจัดการให้ผ่าน
อืม
ซึ่งมันก็ยากมาก มันเป็นน้ำให้ก่อก่อเป็นลิงเลยมั้งอ่ะอือ
เกาะเป็นบันไดลิง
ได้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 อุ้ยอ้าว what the fuck
อืม เมื่อกี้เลยเห็นลิสเดินในแชร์ ถอยหลังกลับ
ตืออุ้ย
เลเคยทำได้แล้วอ่ะ
เลยทำไงกดชิปหลังสุดเอา
กดชิปหลังสุดแล้วก็ต้องกดชิปตรงเอียงสุดอะมุมบล็อก
อ๋อเข้าใจแล้ว
ด้านข้างของที่มันมีบล็อก
มันจะเป็นตัวที่ทำให้นั่น เพราะว่าถ้าเราอะอยู่ไอ้ตรงข้างหน้าใช่มันอาจจะไม่ถึง เป็นไปได้ไหมอืมเป็นเป็นไปได้เนาะ มันก็เป็นไปได้แหละแต่กี้เรากดชิปผิด
เนี่ย อุ้ยไม่กดกระโดด ไม่กดชิป
เอาเข้าไปเลย ไม่กดทุกอย่างเลย
ไม่กด
ไม่กดอีกแล้วเลยเปิด
กดวิ่งนาน
เลยเปิดแบนเนตอยู่ป่ะเนี่ย เออจะฝนตกอีกแล้ว
ครับโชว์ก็จะเอาฟอร์กันเถอะ
มันฝนมันไม่ได้กวนพวกเราเราก็ปล่อยมัน โอ้เบาเดี๋ยวผมปิดเสียงเบาเสียงเกมกัน ว้าวอ่าคนละที่กันดีกว่าถูกปะเฮ้ยเลด What the fuck ท่านผู้ชมตะกี้โอ้โทษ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 ตีเฉย
ของเลสามารถเปิดชั้งสี่ได้
เลแล้วก็เปิดได้เราเปิดไปแล้ว
ชั้งสี่เหรอ
ไม่รู้น่าจะใช่มั้ง
เลเปิดชั้งสี่ดีกว่า
เลตะกี้เราโดดได้ แล้วเราก็เผลอเดินหน้าตายเกิน
เหมือนกันกับเลเลย เลเดินหน้าตายเกินไปสามสามรอบสามรอบ
ไม่ไม่ไม่ เลไม่ไม่เราไม่ได้เดินหน้านะเรายืนตรงนี้ปุ๊บเราเราเผลอกดถอยหลังนะเลยตก เข้าใจแล้ว รู้แล้วว่าทำไงต้องกดอยู่ริมริมบล็อกแล้วกดโดดให้ทัน เราคิดอย่างนี้ ไม่เลยต้องอยู่ริมริมด้านหน้าบล็อกกันแล้วโดดให้ทันอ่ะ ยักแน่บอกให้สอง step อะเข้าใจ เฮ้ยมันหนึ่ง
หนึ่ง
step ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันหนึ่ง step
หนึ่งสองสาม เห็นยังมันโดดสอง step ไม่ได้
แล้วทำไมตะกี้เราได้อะ
หนึ่ง บล็อกแรกมันเข้าทำไม่ได้แหละ
เอ้าเฮ้ย อืมก็จะดีมันบักเกิดข้างบน
บั๊กเกิดข้างบนเหรอ
สวัสดีเจ้ารถน้อยท่านผู้ชมฮะผมมาบักเกิดเอาไว้ คลิปแล้ว
เข้าใจแล้ว ฆ่าตัวตายดิ
หาอะไรฆ่าดิ
ง่ายๆเออ
เอาคิว
ทับเคียว อี เอส ด้วยนะ ทับเคียว
อี เอส
ไม่ใช่
ก็เลยว่าคำคิว อี เอส
ทับเคียว แอด อี
เลยก็ตาย ดีมากทำดี มันบั๊กเกิดใช่ป่ะทีตะกี้ตะกี้มันบั๊กเกิดใช่ไหม
ทำดีแล้ว อืม เมื่อกี้เลยกระโดดผิด
ใช่ถูกแล้ว
ปีดอก
มันต้องอยู่ริมที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะเลย
แต่ทำไมถึงเลยสามารถเกิดตรง อ้าวเลยกระโดดผิดทาง
ใช่ไง
คือตายดีกว่า
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเข้าใจความรู้สึกแล้วแล้วก็เข้าใจด้วยว่าต้องโดดยังไง แต่ไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้ป่ะ อือหือตายเองอะ
โอ้
ทำไมตอนนั้นเราได้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหม ในคลิปอะตอนที่เลไปปรับอันนั้นอะปรับ distance อะ เราได้ตอนนั้นแหละ โคตรจะดี
โอ้ยโอ้ย
หัวร้อนมาก ท่านผู้ชมผมว่าด่านแอร์มันหัวร้อนมากเลยนะ
ด่าแล้วมัน
ก็แค่โหลดบล็อกเงินอันเดียวก็ถือว่าหัวร้อนละ เฮ้ย ตะกี้แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ ทำไงนะ เออ โอกาสน้อยมากเลยนะที่จะโดดได้
แค่ลิศอย่ามากวนเลยก็พอ
อันนี้เล่ตัวเองนะจ๊ะผมไม่ได้ช่วย อุ้ยอุ้ยเล่
ชักสปอน
มันจะดีเหรอ เฮ้ยเลมันมีคำว่า เลพวกเราไปเผลอไปทำการลบ item frame ของเขาไปอะ เอาไงอะ
เราไม่สน ทับ spawn point
โอ้ย ไปท่านผู้ชม ก่อนจะได้
เล่นให้ได้นะ ความหวังอยู่กับลิศแล้วนะ
อยู่กับเราเลยเหรอ
เออ นอกจากว่าลิส spawn point
เรียบร้อย ข้ามแบบตะกี้ตะกี้เราอยู่ตรงนี้เลย
spawn
เลยเราอยู่ตรงนี้เลยเราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ข้ามไปเปิด battle ซึ่งมันกวนมากๆเรากวนตีนตัวเอง
มันไม่ใช่ battle
รีเวอร์ใช่ ท่านผู้ชมเขาเข้าใจให้เขาเก่าคำว่าเอื้อมมือถึงนะฮะ มันมือไม้ค้ามันเอื้อมได้ยิ่งกว่าพระเจ้าอีกฮะห้าบล็อกเลย
<laughs> จริงมือไหมครับโคตรแห่ง
สุดยอด แล้วมันไปทางไหนวะ
บรรลัย
หายไปผิดทางหายไววอด
เอาไปผิดทางเหรอ
นี่แหละเลย ดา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 อาเซนกิตกันจริงน้อย ดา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 
โอ้ย เราไม่ต้องมาเล่นฉากโทรโหดโอ้ยชิต
เลยความหวังอยู่กับเราแล้วเลย
อืม
ใช่ไหม
น่าจะใช่ ขอให้เล่น
เรายังไม่ตายเลยตั้งแต่บล็อกนั้นอะเดี๋ยวจำได้ปะ เรียบร้อยผ่านจ้า
โอเคกลับกัน เดี๋ยวรอยนั่นอยู่
เราคือเทพเจ้าแห่งพระขอ
ไม่มึงเทพเจ้าแห่งแอร์
ถือดูดูดู
มึงชอบเอื้อมมือ วางไว้ตรงบล็อกนี้เลย
บล็อกซ้าย แล้วก็คอมเพล็กถอย
เออวาง
คอมเพล็ก ปัญหาคืออันนี้เรียกทำ fail ไป ทำไงอะ
รอ
ในหัวทรายไปวางตรงนั้นเหรอ
ไม่มันมีทรายอยู่ ให้ขุดเลยเปล่า
เดี๋ยว เฮ้ยมีอะไรอ่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชมพวกเราแก้ไขปัญหาได้มันคืออะไร What is that
แป๊บนึงวางทรายคืน
นี่ไง จบแมปครับ ใช่ไหม จบแมปนี่ไง Thanks for playing ได้น้ำยาได้อะไรอุ้ยโทษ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 ถอยถอยถอยข้างในนั้น มันคืออะไรอ่ะอินชาร์
ชุดเกราะที่โคตรไม่ไม่ดี
จริงเหรอ
อืม
มันอันนี้มันเอาไว้เล่นหนึ่งคนไม่ใช่เหรอ
อืม
เออพวกเราเล่นสองนั่นแหละ
เออเจ็บเปล่า
ก็ดูเลือดเลย
อ้าวเลยจะยิงลิศ กูไม่มีธนู
ตื่น เอาเอาเอาเฮ้ยอ้าว ดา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  It's starting to get down the ดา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  Ya da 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 It's gonna get down the ocean.
ลืมบอกนะเลยเขียนว่า game mode ผิด
หืม
ดิสโอบีแต่เลยก็เคโหมดก็
อืมผมคือเทพเจ้าแห่งคอมเมนต์
มึงช่วยอย่า
ผิด มันเล่นอะไรกันวะเนี่ย
เลยไงเลย
เล่นอะไรกันวะ
เลยไงเลยก็กลับได้
กลับได้เหรอ
แล้วเลยก็อย่าทับเคียว
เดี๋ยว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 
พี่เมนนะ
เล่นอะไรกันวะเนี่ยโอเคโอเคแล้วผมก็
ขอจบคลิปแค่นี้นะบ๊ายบาย